ดาวคู่มิตร โยง นี่ อาทิตย์ เป็นมิตรกับพฤหัสวันครู จันทร์ เป็นมิตรกับ พุธกลางวัน อังคาร เป็นมิตรกับศุกร์ พุธ กลางคืน เป็นมิตรกับเสาร์ อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าดาวคู่มิตร อีกอันหนึ่ง เขาเรียกว่า ดาวคู่ธาตุ ดาวคู่ธาตุอันนี้ อาทิตย์ คู่ธาตุกับ เสาร์ จันทร์ คู่ธาตุกับ พฤหัส อังคารคู่ธาตุกับพุธกลางคืน แล้วแล้วพุธพุธกลางวันจะคู่ธาตุกับศุกร์ ส่วน พฤหัส คู่ธาตุกับจันทร์ก็จะซ้ำกันแล้ว นี่ ผังคือดาวคู่ธาตุ